น้องครับวันนี้ได้เรื่องดีบ่วงบรรจถรณ์บวงสรวงแล้วเป็นไงครับพี่พี่หน่องละครเรื่องนี้
ค่ะวันนี้ดีใจมากค่ะ วันนี้เป็นบวงสรวงใหญ่ของบ่วงบรรจถรณ์นะคะ แล้วก็นักแสดงเรามากันครบ แล้วก็เอ่อพร้อมที่จะเริ่มลุยงานแล้วค่ะ ก็ถือเป็นงานคุณภาพนะคะ ที่เราตั้งใจมากๆค่ะ เตรียมงานมากว่า สอง ปีค่ะ เรื่องนี้ค่ะค่ะ โอ้โห ดีใจมากค่ะ เป็นคู่ขวัญเลยค่ะ คิดว่าจะเป็นคู่ขวัญอีกคู่หนึ่งที่อยู่ในใจท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ
ทำไมถึงหยิบละครเรื่องนี้มารีเมคใหม่
ค่ะ ค่ะบ่วงบรรจถรณ์เป็นเรื่องที่น่าประทับใจแล้วก็เอ่อคิดว่าผ่านไปเกินสิบปีแล้วก็อยากให้เอ่อได้ผู้ชมในยุคนี้นะคะได้มีโอกาสซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจกับความรักของของบ่วงบรรจถรณ์นะคะเพราะเป็นเรื่องราวของเอ่อความรักที่ข้ามภพมาพบกันนะซึ่งต้องบอกว่าเอ่อสนุกมากๆนะคะแล้วก็ด้วย production นะคะพี่หนุ่มอรรถพรแล้วก็การเตรียมงานของทีมงานเราทุกๆคนเราตั้งใจมากแล้วก็เอ่อยากนะคะเพราะเรามีสองภพมีทั้งชาติปัจจุบันและย้อนกลับไปประมาณเจ็ดสิบกว่าปีค่ะ
ละคร
พี่หน่องจัดเต็มขนาดไหนอะคะเพราะว่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างมันคือแบบ
ค่ะ
ละ
แน่นสวยไปหมดเลย
ค่ะตั้งใจมากๆค่ะแล้วนักแสดงก็เยอะมากนะคะเรื่องนี้สวยนะคะน้องใหม่ชุดของเรางามนะคะ
งามค่ะ
งามทั้งชุดและคนใส่ <laughs> ค่ะ
ทำไมถึงมาลงตัวที่พี่โอ้
ค่ะ ค่ะจริงๆคู่นี้เป็นอะไรที่พี่หน่องอยากให้ได้มาเจอกันแล้วหลายๆคนก็บอกว่าผู้ชมเนี่ยรอชมคู่น้องโอ้แล้วก็น้องใหม่นะคะเพราะว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบว่าเราอยากจะได้เห็นมาร่วมงานแล้วก็ในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่แบบว่าเรื่องราวโรแมนติกประทับใจก็จะเป็นเรื่องราวความรักที่เอ่อซาบซึ้งอยู่ในใจท่านผู้ชมไปอีกนานแสนนานค่ะ
พี่หน่องคะจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างไหมคะจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะในเวอร์ชันนี้
ค่ะ อ๋อเวอร์ชันนี้นะคะโครงเราคงจะรักษาเรื่องราวเอ่อบทประพันธ์ไว้นะคะของคุณคีรตีชนาเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะเพียงแต่ในเรื่องของการเล่าเรื่องเล่าให้มีความทันสมัยแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็อาจจะเล่าเรื่องด้วยภาพซึ่งเอ่อพี่หนุ่มก็คิดว่าเป็นคนที่ภาพสวยอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะอ่า
จริงๆพี่หน่องมีความกดดันไหมคะอย่างด้วยเวอร์ชั่นที่แล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าโอ้โห
ออกมาดี
ทำไว้ที่ประทับใจเลยอะไรเงี้ย
ค่ะจริงๆแล้วก็เอ่อต้องขอบคุณนะคะเวอร์ชันแรกทำไว้ดีมากๆนะคะอันนี้เนี่ยก็คิดว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะก็ไม่อยากทำให้ผู้คนผิดหวังค่ะค่ะ
ตัวใหม่ละจ๊ะตัวใหม่ละจ๊ะกดดันไหมเพราะเวอร์ชันที่แล้วพี่ใหม่ชาติเล่นไว้เนาะ
โอ้เวอร์ชันที่แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าสวยงามมากๆอะนะคะ แล้วก็ตัวใหม่เองใหม่ก็ไม่เอาความกดดันเนี่ยค่ะมาทำให้ตัวเองถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ตั้งใจแสดงให้ดีเพื่อให้คุณผู้ชมได้อิน แล้วก็รู้สึกดูแล้วมีความสุข
เตรียมตัวยังไงเป็นพิเศษไหมคะจากตัวน้องใหม่เอง
ทำการบ้านยังไงบ้าง
ได้เตรียมตัวไหม
ก็เตรียมตัวเป็นพิเศษก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอะพูดคุยแล้วก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้เข้าใจแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกับผู้กำกับค่ะ แล้วก็
ต้องเล่น part เล่นส่วนเป็นสอง part นะ part ดีหรือ part เป็นตัวขว
มันก็น่าน่าตื่นเต้นดีนะคะ เพราะว่ารับบทเป็นแพรนวลคือเป็นผู้หญิงในยุคปัจจุบัน แต่ว่าก็มีการข้ามภพไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวละครเนี่ยคือใหม่เล่น part คือปัจจุบันหมดเลย แล้วเราได้ไปเรียนรู้ คุณผู้ชมก็จะเรียนรู้ไปกับตัวแพรนวลด้วย เวลาข้ามภพไปก็ได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ พร้อมกันค่ะ
จริงๆใหม่มีโอกาสได้ดูเวอร์ชันที่แล้วบ้างไหมคะหรือว่าเลือกตัดสินใจไม่ดูเลย
ใหม่ไม่ได้ดูแบบละเอียดค่ะ แต่ได้ดูแบบคร่าวๆ แล้วก็รู้สึก มันงดงามแล้วมันก็สวยมาก แล้วพี่มาชาก็สวยมากจริง ๆ แล้วมันดูและเคลิ้มอะค่ะใช่
คนก็แซวว่าเวอร์ชันนี้นางเอกสวยไม่ได้แพ้เวอร์ชันก่อน
โอ้ไม่ละค่ะไม่ละค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะ
คุณค่อนข้างคาดหวังกับเวอร์ชันของเราเหมือนกันเรามีความกดดันไหมครับ
ก็เอาความกดดันทั้งหมดมาทำให้เราตั้งใจทำงานแล้วก็ทำให้ดีขึ้นไปค่ะ เพื่อคนที่ติดตามอยู่
กับการที่ได้มาร่วมงานกับโออีกครั้งอะค่ะใหม่
ดีใจค่ะ แล้วก็เราได้ร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นงานหนังครั้งนี้ก็เป็นละครก็อยากให้คุณผู้ชมดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับผมก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับน้องใหม่อีกครั้งครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับทางบอร์ดแคสต์อีกครั้งด้วยครับผม
อย่างคู่เราหลาย ๆ คนก็รอคอยการกลับมา ครั้งนี้กลับมาแล้ว
ครับ ก็ดีใจครับแล้วก็ได้ดีใจที่ได้เป็นละครด้วยครับเพราะอย่างหนังก็จะสั้นๆหน่อยครับแต่ว่าละครนี้ก็จะได้เจอกันเต็มๆแล้วก็ยิ่งเรื่องนี้ยิ่งบทละครเรื่องนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกท้าทายตัวเองด้วยเหมือนกันครับเพราะว่านอกจากเอ่อเป็นพีเรียดแล้วผมก็ต้องทั้งขี่ม้าด้วยทั้งฟันดาบด้วยเรียนเจิงมวยล้านนาด้วยครับ
โอ้มีความกดดันบ้างไหมคะ
บูด้วยครับ
มีความกดดันยังไงบ้างไหมคะความ
กดดันค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่าต้องต้องบูด้วยครับแล้วก็ต้องเอ่อต้องอินกับ character ด้วยก็ต้องทำการบ้านด้วยแล้วก็ก็มีอะไรให้เรียนรู้ใหม่ๆเยอะซึ่งก็สนุกครับก็ก็
เรื่องนี้เราจะต้องเล่นให้แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไง
ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ก็ต้องโตขึ้นนะครับโตขึ้นแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความเป็นทหารเป็นชายชาติทหารนะครับแล้วก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยครับ
กับภาษาคำพูดที่ต้องใช้แล้วครับภาษาเหนือ
อยากเห็น
ภาษาก็จะเป็นภาษากลางนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายครับแต่ว่าก็จะมีตัวละครบางตัวที่จะเป็นพูดภาษาเหนือครับ
และกับกับชุดที่ใส่นะคะเป็นยังไงคุ้นไหมหลายคนบอกว่าหน้าฝรั่งแล้วใส่ชุดที่เราเองเรา
เอ่อ ก็ชอบนะครับชุดก็ผมว่าเท่ดีครับแต่ว่าก็จะใส่ยากนิดนึงครับกว่าจะยัดหัวเข้าไปได้ครับค่อนข้างนานฮะครับผม
กับการที่ต้องเล่นคู่กันในเรื่องเรื่องนี้หลายคนก็จับตาเรื่องเอ่อ love scene นิดนึงเป็นยังไงบ้างเราได้แอบ
ครับ
หวั่นใจไหมหรือว่าเตรียมตัวอะไรกันยังไง
คือมันก็มีมีบ้างนะครับแต่ผมก็ไม่ได้หวั่นใจเพราะว่าก็เป็นผมว่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของของพี่หนุ่มด้วยก็จะช่วยเราด้วยครับก็เราผมกับน้องใหม่ก็เต็มที่อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
ใหม่นะคะ กังวลไหม
กังวลกับฉาก love scene
อ๋อไม่กังวลเลยค่ะเพราะเราเป็นนักแสดงก็ถ้าผู้กำกับสั่งมาทำอะไรเราก็เราก็เต็มที่ค่ะ เราก็เต็มที่กับงาน
อย่างที่ผ่านมาน้องใหม่อาจจะยังแบบว่ายังไม่กล้าจูบจริงยังไม่กล้าอะไรถ้าเรื่องนี้มันมี request เราต้องเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไม่เคยจูบจริงแล้วได้ค่ะ คือ
อันนี้คือเปิดทางแล้วใช่ไหมเปิดทางแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดทางให้ผู้กำกับสั่งได้ว่าจูบจริงได้
แต่หมายว่าก็ เพราะเป็นละครด้วยละค่ะเดี๋ยวมีเด็กๆดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะปรับให้เหมาะสมค่ะ
ในบทมีจูบจริงไหมคะพี่หน่อง
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความรักและโรแมนติกนะคะ
มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> มีบ้างค่ะ <laughs>
น้องใหม่กับการร่วมงานกับช่องสามอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องกราบขอบคุณพี่หน่องค่ะที่
อ๋อขอบคุณค่ะ
ที่เมตตาแล้วก็ให้ให้ได้เล่นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ใหม่ใหม่เชื่อว่าทุกคนชอบแล้วก็อยากอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะไม่ให้ผิดหวังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากฝากอะไรคู่จิ้นเราหน่อยไหมคะมาริโอใหม่กลับมาเจอกันครั้งนี้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหคู่จิ้นเลย
เออ
อาไป
ครับ
ไป ไปอยู่ด้วยกันเลยไหมอา
ครับแล้วก็
ไปขยับ
ฝากไม่ไม่ไม่
ไปเลย <laughs>
ก็ฝากฝากไว้ด้วยครับสำหรับละครเรื่องบ่วงบรรจถรณ์นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งได้ร่วมงานกับน้องใหม่นะครับแล้วก็ร่วมงานกับพี่หน่องอีกครั้งด้วยก็ฝากไว้ด้วยครับเพราะว่าเป็นละครที่ผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจแฟนๆละครช่องสามเพราะว่ามีหลายอรรถรสครับแล้วก็มีทั้งการข้ามภพไปเจอกันด้วยอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยครับบ่วงบรรจถรณ์ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องใหม่ค่ะน้องใหม่อยากเพิ่มเติมอะไรไหม
ค่ะน้องใหม่ อา น้องใหม่
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะบ่วงบรรจถรณ์แล้วก็กำลังเริ่มถ่ายทำแล้วค่ะก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันนะคะบ่วงบรรจถรณ์ค่ะ
จะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่หน่อง
ค่ะ ก็เราเริ่มปีนี้นะคะ ก็คิดว่าปีหน้าต้น ๆ ได้ชมกันแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจพวกเราทุก ๆ คนด้วยนะคะ
เปิดกล้องเดือนไหน
เปิดพรุ่งนี้แล้วค่ะ <laughs> ใช่ พรุ่งนี้ก็ถ่ายทำค่ะ ค่ะ น่าจะเตรียมกันมา สอง ปี
ฉากแรกนี่เป็นยังไงอะคะ
<laughs> ค่ะ
ฉากแรกที่เข้าด้วยกันนี่เป็นยังไงคะวัน
อันนี้ เรายังไม่ได้ออาใช่
เราบู๊เลยครับวันแรกครับ ครับผม
ค่ะ
ยังไม่ได้เจอกันกับใหม่
ก็
ยัง
ก็เจอกันแล้วครับแต่ว่าก็จะมีนิดๆหน่อยๆครับเป็นเป็นเป็นซีนแต่ยังไม่ใช่ซีนรักโรแมนติกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ